บ่ลงบ่ไหลบ่เป็นของแท้ นี่คือผลงานการมาของคฑาเทพ การมาของโกวิทเบิกฟ้าไม่แจ่มเหมือนดังเช่นทุกวันที่ผ่านมา นิ่งมากๆเป็นคนเงียบขรึม
ไล่บ่
ไม่กระปี้กระเป๋า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะบั้งไฟบั้งนี้หรือไม่ ไม่แจ่มเหมือนวันที่ผ่านมา คือทุกสูงซาซาตรงไกลตรงไกลได้ หลายหลาย แต่ที่ว่าได้หน่อยๆก็คือสิโพด ขออนุญาตได้เด้อ เอาแล้วว่าเอา ขอให้ทุกท่านจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป มันมาแบบเงียบๆก็นี่ บ้าถึง แล้ว หักแล้ว บ่ลงบ่ไหลบ่เป็นของแท้ นี่คือผลงานการมาของคฑาเทพ ในนามโกวิทเบิกฟ้า
สี่สิบ
เปียดติดเดียบดอย งาม อกสากะ งาม ราคากับงาม แต่พี่น้อง แต่พี่น้องผู้เรียนเตี้ยนะครับตามลักษณะของแหนเมืองหางมาลอย มาลอย
เจ็ดสิบก็ชนะครับบังไฟชนะนะครับ
หางของสามอันตรายครับ
สี่ร้อยโตไปโตมั่น
ห้าสิบห้าคะแนนผ่านไป ตอนนี้เริ่มขยับถอย พี่น้องมันมีขาวแจกแจงเป็นเส้นนะเด้อมันจะเบียดไปทั้งขวาหมดละเบิ่งตำแหน่งลงนะครับ นะ เบาดีครับเบาดีเจ็ดสิบผ่านไป นะครับ
ลอย
ผ่านกลางอากาศปั๊บเขาไปข่าวแจกครับ เราเข้าเป็นมุมเป็นก้อน มองก็ดีละนายเอ้ย
โอ้โหนี่แหละ
แน่นอน
ช่องกลางของยูคาเลยนะช่องกลาง
เออ ครับ ตามลงมา ตึงสามร้อยเก้าสิบห้า
สามอันตรายครับสามเก้าห้า